ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คืนนี้เป็นการทดสอบมิตามะของบิโอเนนโฮตารุคุสะกับมิตามะหมาไฟ แผนก็คือจะลองเอามาเคาน์เตอร์ตีปกติใส่เหรียญที่มาความเสียหาย เราอาศัยที่ว่าเปิด skill passive เพื่อทำผลร่วมกับมิตามะ เพราะว่า skill passive ของบิโอเนนโฮตารุคุสะมันมีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มจำนวนการโจมตีปกติ ในช่วง turn ของฝ่ายตรงข้ามเขาโจมตีมาโดนน้องอาจ counter attack เป็นการโจมตีปกติแก่ฝ่ายตรงข้ามคนที่ตีมา เขาอาจโดนจังหวะนี้แหละโจมตีปกติบวกโอกาสอีก 30% บางทีโจมตีปกติติด 18 บางทีโจมตีปกติไปติดโอกาส 30% ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของน้องเขาด้วยนะคะ เราลอง PVE ก็ว่าติดยาก นี่กะจะหาลงใน rank คือก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะมีสักเกมไหนสักเกมหนึ่งที่จะติดไหม หรือว่าไม่มีไปหาใน PVE อีกรอบนึง เซตมิตามาที่เราจัดไม่ค่อยเร็วนะคะ ยังไงก็เคาน์เตอร์โดยจัดเน้นไปทางพลังโจมตี ช่อง 2 ความเร็ว หรือพลังโจมตีเราก็ดองมาได้นะ ช่อง 4 พลังโจมตี ช่อง 6 critical กับค่าสัดส่วนความเร็วมากกว่า 140 อันนี้ลองตามไกด์พลังโจมตี critical และ crit damage อย่างที่เราบอกเบียวเนนโฮตารุกุสะตอนนี้เป็นสายเคาน์เตอร์ เราลองหา PVP ที่พอติดเอฟเฟกต์หมาไฟก็มาเจอเกมนี้ พาไปกับทีมแปลกๆ เห็นเขารับคนแรกเป็นเอมมะโดยเอาซึคุโยมิมาดัก ประกอบเพิ่งนึกออกถ้าทีมเขาแจกสถานะทำไมเราไม่หยิบชิชิโอ ต่อท้ายด้วยชิกิงกามิคนที่ 4 ตัวหลักของเราเบียวเนนโฮตารุกุสะ ปิดท้าย เอาจริงตัวสุดท้ายนึกไม่ออก ต้องหาตัวเร่งเชิญ แล้วแต่ละตัวก็ยังปั้นไม่เสร็จค่ะ ก็เลยส่งไปค่ะ นินจายามาอุซางิกลายเป็นทีม หาตัว meta จากเรายาก เพราะว่ามันติดหามิตามาเก่งอยู่หลายคน แถมก็ไม่ค่อยชอบปั้นตัวเร่งเชิญนะเราอ่ะ แค่ตัวที่ทำตัวเร่งเชิญตอนนี้นะ ยังไม่คิดว่าจะเร็วสู้ใครได้ ก็เลยดอง ใช่
みんなを傷つけないでください。
คนที่พอเป็นจาเมจฝั่งเขา จะว่าเขาดูทีมเราแต่ละคนก็เอามาแค่ พอแก้ทางยกเว้นเบียวเนนโฮตารุกุสะพอเป็นตัวจาเมจฝั่งเราได้นะคะ
しないよ。
เอาลูกยิงต่อค่ะ ได้38เก๋อะ เมื่อกี้เป็นการรวมผลมิตามะกับ skill passive เกิดตอบสนองขึ้นมา ยิงใส่เขา18ได้ความเสียหาย 120% กับผลชัมโปโป 200% ถ้าเป็นปกติจะหยุดแค่นี้ แต่ skill passive เลยตีเพิ่มตามโอกาส 30% ในแต่ละโอกาสที่มันจะติดสูงสุด3มันเลยดูน่ากลัว ฝ่ายตรงข้ามสร้างความเสียหายจะมีโอกาสตอบสนองกับมิตามะ เรายังเพิ่มตีเบิ้ลใน skill passive จะตีก็ระวังด้วยนะคะ แต่จะไม่เป็นผลกับความเสียหายเดี่ยว มันไม่โดนถ้าเขาไม่แดงมาที่น้อง ความอดทนใครจะมากกว่ากัน เราไม่ได้มาตีกันนะ มาทดสอบความอดทนกัน
強く叩いちゃうよ。の種をあなたに。
偽りの光はもう必要ないの。
コンパク変装。ほらほら、よいしょ。
こだまよ。
やるな。
まだ終われない。祈れ、歌え、苦しみながら散れ。
ついてこられるかな。
琥珀がいる限り大丈夫です。
弓は辛いだからね。射抜け。大丈夫。
琉球如律よ。
みんな、私と一緒にお伝えしましょう。
ほいの意志を貫く。嘘よ、この一瞬だけ誠となれ。最後まで戦おう。
ほらほら、よいしょっと。
เป็นแมตช์ฝึกความอดทนจริงๆ ปรับให้น้องตีแรงกว่านี้นะคะ เหมือนก่อนใส่ความเร็ว คือน้องก็ตีแรงกว่านี้ ติดยาก มิตามะหมาไฟมันมีโอกาส 35% ที่จะเคาน์เตอร์การโจมตีปกติ ปรับมิตามะเป็น 50% ก็น่าจะใช้อยู่มะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายคิว